คำว่าสุดในที่นี้ในเรื่องของรถประกวดหรือรถสวยงามสำหรับปืนเองมองยังไงครับ
เบื้องต้นเลยนะครับคำว่าสุดสำหรับผมคือสุดในตัวเราก่อนแล้วค่อยไปสุดในระดับประเทศหรือระดับภาคต่างๆนะครับผมก็จะมองว่าสุดของผมคือประมาณนี้เพราะว่าผมชอบประมาณนี้นะครับหรือหนึ่งสวยดุดันและดูดีแล้วก็มองแล้วไม่เบื่อ
ความสวยที่เราลงทุนไปกับรายรับหรือรายจ่ายที่เราเรียกว่าลงแรงไปกับมันในจุดนี้ความคุ้มค่าอยู่ตรงไหนครับปืน
ความคุ้มค่าของผมคือความคุ้มค่าทางใจเพราะว่าบางทีผมได้มองผมก็มีความสุขแล้วครับนะได้มองได้เช็ดได้ขัดถูนิดๆหน่อยๆคือความสุขความสุขของผมคืออ่ารถยนต์ ที่แต่งประมาณนี้คือความสุขของผมความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันของผมคือแบบนี้ครับ
ราคามีผลไหมครับ
ราคา ราคามีผลไหมคือผมแต่งตามกำลังว่างั้นนะครับผมแต่งรถตามกำลังทรัพย์ที่เรามีเราก็เลยไม่เดือดร้อนนะครับผมแล้วก็หนึ่งไม่เดือดร้อนใครแล้วก็เราพอใจไหวนั่นนะครับคือ การแต่งรถที่ดีครับสำหรับทุกคน
ช่วยนิยามความสุขของปืนเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับเกี่ยวกับการแต่งรถประกวดแบบนี้
ก็หนึ่งใจต้องรักแล้วก็ต้องชอบในสิ่งที่เราทำนะครับอย่าไปแต่งรถตามใจคนอื่นนะครับเราต้องแต่งตามใจตัวเองนั่นก็คือเรารักเราชอบอะไรเราใส่เข้าไปแล้วเรา present ออกมาให้คนอื่นเห็นว่ามีคนที่ชอบเหมือนเราไหมเช่นเดียวกันก็มีคนที่ชอบรถคันนี้เหมือนผมเยอะแยะมากมายตามสไตล์ที่ผมแต่งและก็แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะเพราะว่าเราจัดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราเองคิดขึ้นมาเองด้วยความชอบของเราและความรักของเราครับ